หอยนาวสบายดีพี่น้องสบายดีบัดสุกครูุกเนาะนาะก็สบายดีอยู่เนาะตุ้ยพี no ่ด no ีงามคือเก่ามานั่งฝีงไฟเด้มื้อนี้หนาวหนาวครับหนาวสิมาใชอันหนังสือแล้วก็สิมาจ่มนอยนึงเนาะบ่แม่นมาจมมาว่าสุฟังพี่น้อง อยู่เมืองเนาะกับอยู่บ้านเนาะเฮาเป็นจังได๋เนาะมันแตกต่างกันจังได๋เนาะโอ้ยแตกต่างหลายอยู่สิว่าแล้วก็ได้อยู่บ้านนะเฮาก็มีแต่ําให้ดหน้าเนาะหาอยู่หากินแบบธรรมชาติถามว่าทุกบ่ก็ทุก ทุกอยู่เนาะทุกกายแต่ก็บสบายใจอยู่อันนอยู่บ้านนอกเขาเนาะแต่ว่าอยู่บ้านนอกอันอยู่เมืองนอกนี่ว่าจังไหนสบายกายผัดคือทุกใจคิดว่าเนาะน่าจะเป็นทุกใจแบบว่าคิดหลายพี่น้องอยู่เมืองนอกนี่คิดหลาย,ายเพราะว่าอย่างเขามีรไล่ไก่หลายพี่น้องเมือง เดมันมีค่าแกตค่าน้ำค่าไฟประกันภัยลดประกันภัยเฮือนภาษีภาษีลดภาษีเฮือนค่าน้ำเปื้อนค่าน้ำดีพี่น้องน้ำก็มีสองค่าน้ำผู้ได้ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตป้าตกเสรแล้วดคขอยไยบุด๊ดเอามาจดเนาะ ปก่ค่าอันนั้นห้องหมอแต่ละทิดเขาต้องได้จ่ายประกันภัยห้องหมอเขาอีกแต่ละทิดน,นะเสียภาษีแต่ละทิดอีกโอ้ยเจเ็บเส้นพี่น้องเลยแล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินแน่อีอยากก็ใช้แต่เงินในอยู่เมืองนอกนี่นะเพราบ่าคนอยู่เมืองนอกนี่คิดหลายที่เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าอย่างเขาเขาเขา,เขาคิดเต่ บวกลบคูณหารลายจ่ายเฮาแต่ละเดือนนะพี่น้องคนชิว่าแล้วก็ได้มาสงเทียต่อนนกอยู่บ้านโนกมีแต่คิดหลายแต่ว่าอยากได้เงินอยากมีเงินซื้อเครื่องใหม่แล้วก็นยามบอสมบายบอม่มีเงินไปไปไปหุงหมอห้อหุงหมอ้อ ามว่าอึดยู่อึดกินบอกขั้นเฮาดูเฮามั่นมันกับบริอึดยู่อึดกินเนาะพี่นอ้องแต่ว่าเฮาบ่มีเงินไปซื้อแนวแพงๆมากินเฮาผ่มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาใส่แต่ว่ายุคปัจจุบันนี่มันก็บ่คือยุคตะกี้ละแต่ว่าตอนนกเมื่อเบิ่งกันยังมีบางมองที่ว่ากันยังยังเป็นอยู่คือบ้านน้องสาวล่ะนกนี้กันยัง ยังเป็นคือรุ่นก่อนอยู่ก็นย,ยังหาปู่หาป่าไปไลมองเอาป่าไปขายย่างเมื่อคืนกับไปก้านปรุบก้านเขียดไปขายป้าน,น้องสาวลาดนกนี่เพิ่นไปเอาผัวอยู่แถวนอกเลยอยู่แถวนอกงนอกเด้พี่น้องอันนั้นผัวก็รู้เพิมม่นไปไปหาป่าอะไรอันไปไลมองนั่นแหละได้ป่าแล้วเอาไปขายเอาออกมาขายอยู่ตอเน,น,นี้นเข้มทางะน่ะก็ยังมีอยู่ต่อน,นอกเมื่อ่ะ บ้านน้องสาวบ้านน้องสาวลากับููที่ว่าลูกชาย่นไปเหตุงานอยู่เมืองไทยแะละบาดไปเบิ่งเขาผัดก็คือว่าเขาบบได้เดือดเดือดฮอนอีอย่างหลายเนาะเพราะว่าอย่างมีเฮือนอยู่มีข้าวกินเขาเมีนาเห็ดเนียบ้านนั้นบ่อนนั้นนั้นฮะเขามีนาเห็ดแล้วเขากับมีข้าวอีอย่างแต่ว่าบางปีที่ว่าโบ ฝนโปโต้กับอืดเนาะขันว่าน้ําท่วมกับเมนว่าอืดเข่าเนาะแต่ว่านกก็ได้ฝากเมือช่อยเขากันยังไ่แลยแต่ว่านกมาอยู่นี่เลยยามไอ้น้องเฮาก็สมบว่าสมบายบอ,อยามคาดเขินนี่ยังไงนะนกก็สามารถฝากเงินไปส่ยได้เนาะแต่ว่าความรู้สึกของนกนี่นะผู้ผู้อยู่เมืองนอกนี่หลายคนอาจคิดว่านกนี่รวยแล้วก็สบาย กเรื่องสบายกับสบายเนาะกันิว่าหลอะเรื่องรวยกับกับกับขั้นคือแต่กี้กับถือว่ารวยเนาะกับถือกับไ่ได้ถึงขั้นว่ารวยมีเงินไปซื้อกระเป๋าแพงๆรถลูลูบอกหรือว่าอ้หย่างบอ่อเนาะพี่ยังแต่ว่ามีอยู่มีกินขึ้นหลายก่อนแต่กี้ยามเฮา ยามไอ้น้องเฮาบ่สัมบกบ่สบายเจ็บเป็นบ่หรือว่าจําเป็นเดือดท้อนอ่าเรื่องเงินนกก็สามาซอยได้ตัวนี้นี่นะตะกี้นี่แม่นบ่บ่ได้แว่าเฮาสิหันหน้าคือว่าเฮาทุกข์เฮายากเนาะเฮาหันหน้าไปเพก็ยากเด้พี่น้องตอนๆสมัยที่ว่าเฮาเฮาบ่มีที่เปงหั่นน่ะก็สิว่าแล้วก็ได้ขึ้นมาก็ยังตัดใจอยู่ตัวนี้เพราะว่าตอนนั้นสมัยอยู่เมืองลาวหันแม่นว่าได้ ได้ขอต่อไฟฟ้าน้ำเพลนทีวีนี่ก็ได้ไปขอเบึงน้ำเพลนเพอวันยังบ่มีว่าสัสา้นๆพอนกได้มาอยู่เมืองนอกหลยกะครอบครัวก็เออก็ค่าคาดคินคืนอีกอย่างก็กพอได้อยู่ได้กินแต่ว่าชาตอนเมื่อนกเบึงหันเขาก็สบายหลายเป็นเบืเ้องแล้วมันขึ้นไปขึ้นมาสมเทียบก,กันกะสบายไปคนละแบบกะทุกไปคนละแบบเนาะแต่ว่านกผู้อยู่เมืองนอกนี่ ทุกใจส่วนหลายจะจะคิดหลายเนาะทำามาม่นบอกกัมม่วนอยู่แต่มันก็บอกคือบอกคือบ้านเฮาพี่นอ้องอยู่นี่นเบองแนนคันยามวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะนกบได้ไปใส่เลยอยู่แต่เฮือนนี่แหละมีแตไปคันมาไปก็ไปแต่ตลาดไปซื้อยู่ซื้อกินแล้วก็ไปซื้อแนวจําเป็นที่ว่าในในเฮือนนี่แหละอันไดที่ว่าคาดคืน,นอะไรเนาะอืม งานสังครอสังคมก็ไม่ได้ไปดอกเพราะว่าอย่างคันเขาคันเขาไปงานสังส่งสั่นงานสังคมหลายเนาะกัไแต่งานสังคมเขาก็ต้องใ้ใช้จ่ายหลายขเขาก็ไปเลือกไปเป็นบางงานเนาะบางงานจําเป็นคนหูจักคนใกล้ชิดคนหักแพงกันเออไปคันแบบว่าธรรมดาธรรมดานี่เนาะก็ไม่ค่อยไปดอกเพราะว่าอย่างคันเขาบมมีระเบียบในการใช้จ่าย,าย,ายอยู่เมืองเนอะนี่ ก็จิได้ไปย่างตามหนทางของเงินได้พี่น้องแล้วก็สิได้ไปแต่อสัยมู่ได้กันสิว่าแล้วก็ดัดน t ด a ้ That s w ว y อันคุดหลายมีมีช่วงหนึ่งเนาะตอนนอกอัน,นปะกับผัวไม่ไหมนะนกก็คิดหลายได้พี่น้องเพราะว่าก็บ่คุดบ่ฝันว่าสิได้ปะกัน,นอะไรเนาะ แต่ <im itation> เรื่องของครอบครัวของผัวเมียเนาะมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเฮาสิไปอธิบายให้ฟังเมิดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าหยังมันก็มีเหตุจําเป็นแล้วก็เหตุบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเฮ็ดให้เฮาดําเนินชีวิตคูข่ของเฮาไปต่อบ่ได้ว่าซั่นซะเนาะแต่บัดนี้กะมีช่วงหนึ่งตอนช่วงที่อ๋นขึ้นศาลปะกันนั่นแหละ นกบํสบายแหงป้าคืดหลายเนหะ็นนะคืดหลายแล้วแบบนี้คืดวมาตัวเองสิบรอดได้ซวงปะปัวใหม่ๆหะตื่นนอนตื่นมีมาหน้าบู๊หน้าคืออันนั้นคือที่เป็นบินคืดหลายนะแเว่าเฮาโมมีพี่มีน้องนะเนาะเฮามีแต่ไปกาศมาเฮืนอนเป็น เมื่อไหร่ซ้ำแดเขาก็ต้องได้ลุกไปไปงานเนยพี่น้องอยู่เนี่ยเพราะว่าอย่างเขาเขาไล่ราย,ายจ่ายเขาอยู่ตลอดเขาหู้เลยไายจ่ายเขาเดือนนึงมันสิตกเท่าใดเท่าใดนะแล้วเขาหูเลยเดตรายได้เขามันตกเดือนนึงเท่าใดเท่าใดนะแล้วมัด้ีดดนะิเจ็บสิเป็นสิไข่อย่างเขาก็ต้องได้ไปล้างเท้ากันน้อยใจเลยล้างเท้ากันท้อล้างเท้ากับแบบว่าเขาเขาอยู่บ่มีพี่มีน้องเนาะ เข้าไปเว้าให้พี่น้องฟังเขาก็แต่คือว่าเขาก็ซอยอย่างไ้ซอยอย่างเข้าบไดแต่ว่าเขากับบางเถื่อเขาก็ว้าให้ฟังอยู่แต่ว่าเขากับบค่อยได้อนั้นปั่นหน่ดอกเขาบาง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 เถือเขาก็ขึ้นว่าเขาสมบัยนะแต่ที่จริงแล้วมันกะบ่กกบบอด้สบายไปเบิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแลเพราะว่าอย่างมึงนขึ้นหลายพูด เพราะว่าคือ,อย้อนอย่างย้านเงินบ่พ่อค่าเงินย่อนย้านเงินบ่พ่อค่าลถย้านเงินบ่มีจ่ายค่ารายอันลาแนวัฒนั้นชาอยู่นี่นะถ้าเขาบ่มีงานบอกมีเงินนี่นะเขาก็อยู Luckily, wrote, <siglo>. ่บ <realidade> ่ได so ้แต่เทแต่ประเทศอันนี้นี่นะถึงเขาจะมีเงินอยู่กับยาแต่ว่าเขาก็ยังได้เสียภาษสมภาษีค่าเขาโบเสียเขาก็สามารถมายึดเอาลดเอาเงินเอาอย่างเขาไปได้แล้วเขาก็บ่มีแบบวบามองอยู่มองอันนั้นได้ เขาทีไปอาศัยไพ่เพิ life, ่ง I ม mean ู่หลายกับบได้ได้อยู่นี่เพราะว่าไงไพ่กับมีครอบครัวไพ่มันเนาะไพ่ก็ต้องได้หับชอบครอบครัวของของกระเจ้านะเขาที่ไปอาศัยเพื่อหลายกับบได้เขาก็มู่ด้การใช้ชีวิตอยู่เมืองเนาะมันบุได้สบายคืออยู่บ้านเฮาสรุปแล้วก็ได้ผู้สบายก็สบายเนาะผูบอสบายกับบอสอก็คือว่าแหลรผู้รวยก็รวยผู้บอรวยกับบอรวยเนาะคือคือนกนี่ โมไมมีพี่มีน้องหรือโอ้อยมีแต่อาศัยไฟเบิ้งมูค่คู่อันนายามเจ็บเป็นเน็ยนอุ่นมู่คู่กับเบิ้งแม่ว่าโทรหาการชื่อๆหนแหละพี่น้องวันนี้ถามวาอยู่เมืองนอกคนอยู่เมืงองนอกนี่จะเป็นโรคซึมเศร้าเด้อเพราะว่าบ่มีคนออกมาเฮาบ่ได้ออกไปย่างลิ้นตามหนทางเด็กแล้วกับคนอีหยังก็มีแต่อยู่ในเงินไผเเงอนมันบ่ได้วิวาสังคมสิเออมา,มา กินข้าวมันมากินตามบังหุ่งซุ้มกันบ่เด้พี่น้องมันก็ได้เปลี่ยนแบบนั้นแต่ยังโชคดีที่ว่าเฮือนรัฐเมืองนกอยู่นี่นะมีคนลาวหลายแล้วก็มีคนไทยหลายแล้วก็มีคนกัมพูชแล้วก็คนคนหลายหลายชาติร่วมกันหั่นหลว่าซังนๆนเนาะแล้วก็ทางข้างเหือนนก็เป็นคนลาวและอีกข้างนึ่งัก็เป็นคนไทยเนาะยามอันนี้ก็เป็นคนลาวก่อกัน,นได้ย้อนแต่ว่าเงือนที่ว่านกมาอยู่นี่ มีมีคนลาวมีอันนั้นหลายเนาะแล้วถามว่ายามยามบขสบายเคยเหล่าเคยอย่างไงเนาะเคยเหล่าอยู่เนาะแต่ก็เขาผันแห้งอันนั้นก่อนเฮามาไปเบิ่งแลวก็คือว่าเขาเขาก็บ่ได้สบายสมเฮาเนาะว่าสั้นๆเขากันเขาก็บหาเท้ากินขํานะนกกระสอยด้เท้าที่นกซอยเนาะ แต่วันอันอันส่งเงินให้พ่อนี่แม่ว่าได้ส่งให้ทุกเดือนว่าเพื่อนเอามีอหม่อยู่แต่บ่าก็เพื่อนกับบุสมบายไในท่านพ่อนะอันเพื่อนหมักเจ็บท้องเพื่อนเพราะว่าตะกี้เพื่อนกินเหล้าหลายเพื่อนกินเหล้าหลายแล้ววันนี้เพื่อนได้ผ่าตัดนะเลยเพื่อนหมักเจ็บท้องเพื่อนก็ได้ส่งเงินให้แต่ละเดือนอยู่แต่ว่าทางน้องสาวนี่ค่ะประจำปนอีหลกับบได้บด้ให้เนะก็ดนโดนก็ยอดให้อยู่ว่าเขาทีไปให้ทั้งนั้นหลายก็ได้เหรอ อันให้ทั้งพุ้นและัดคาทางพี่เปน,นี่นะเฮาต้องเอาเอาชีวิตของเฮาแล้วก็เอาการดำรงชีวิตของเฮาอยู่นี่เนาะ,ะกันซีวอาแล้วกันเฮาเก่าเอ่อท่าเฮาบ่ระมัดระวงังถ้าเฮาบ่มีระเบียบในการใช้จงใช้ใจ่ายอยู่นี่กะอยู่บ่ได้ลำบากลำบากหลยแล้วก็ต้องไปยืนตามทางขอเงินคือเห็นคนขอเงินตามหนทางนั่นแล้วกันซีว้าแล้วกด้ เบสี่แหละพี่น้องอยู่เมืองน้องมันกระบบได้สบายคืออยู่บ้านน้องสบายกายแต่ผัดเป็นทุกใจอันนี้แหละเพิ่นว่าแม่นแต่แท้เลยนี่รถมีขี่เือนมีอยู่บได้ตากแดดสื่อพี่น้องเรื่องสบายนี่สบายบได้ตากแดดออกเืินขึ้นรถลงจากรถเข้าโหงงานบบเคยถือแดดเลย

จักสิบ่จักแนวสิเวมีแต่มาว้าว่าอยู่เมืองนอกกับอยู่บ้านนอันใดสบายสรุปแล้วกอยู่บ้านนอกเฮาก็เป็นทุกใจนําบ่มีเงินใอยู่เมืองนอกเฮาัดมีทุกอย่างเพราะว่าเป็นทุกใจเป็นโซึมเศร้าบางเทื่อบางคนก็ได้ไปหาหมอได้พี่น้องอยู่นีนะไปก็เพี่น้องหนาวก็ไปหาอันนันก หาใจเบี้ยวอันนี้นี่นะใจลายจ่ายนี่ก่อนแต่นนะั้นเขียนลายจ่ายโอกจะเลยมานาันาง่งฟังนั่งฝอยเนะนึงขอบใจเด้อยพี่น้องโอ้อันลืม,อม,มอคําโมกขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นกสาวลาว u s เนกสาวลาวเวลาได้อ่านคอมเมนต์ดีๆีคอมเมนต์อันพี่น้องคนส่งมาให้ในอันนั้นกับมีแหงมีกำลังใจเนาะ กับบเหงาบ้เหงานํามาเฮ็ด youtube นี่แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆพี่น้องเพค่ณส่งกําลังใจมาให้เนาะถามว่าเฮ็ด youtube กัได้นั่นบบกัมีรายได้บอมันมันก็รายได้ค่ะมันโบโบท่อกําลังใจดอกพี่น้องคันซีบอลแล้วกันมันมันบ่ได้ได้หลวงได้หลายดอกแต่ว่ากำลังใจค่ะมันหลายกองเงินพี่น้องสิเว้าแล้วก็ัน ไปก็ด <c oughs> ึกว่าหลายค่อยสิมาค่อยกระลู่หน้าลงหลังแล้วค่อยเฮงคิดหลายส้วมนี่ค่อยสิเป็นประสาทโควิดก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่เฮือนยามมันมันเฮ็ดเียแต่อาทิตย์นึง3มื้อ4มื้อบางเทื่อก็ได้โรงงานยนี้มันก็บ่ได้คือตะกี้เแต่ก็ยังใครที่ว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยเขามีนโยบายซอยเหลือคนอยู่อ่อเรื่องซื้ออยู่ซื้อกินนะแล้วก เงินซอยเหลือนะก็มันกรบโบกซอยเหลือกับโบไดทัลที่ว่ารายจ่ายเขาดอกเขาก็ซส้อยซ้ำที่เขาสอยได้เนแหละเนาะพี่น้องคนจักกี่ล้านคนกันสช่่าแล้วก็ได้อ้ไปกันด้วยพี่น้องเมื่อหน้าก็สิมาฝอยชิ้ฟังใหม่เข้าใจหลายพี่น้องสบายดีฝอยหลายเงาเยอะดูขีปยเง